โอเคครับ ก็มาต่อนะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้วิธีการสร้างตัวโทเค็นไปแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้งานโทเค็นในฐานะที่ว่าสมมุติเราเป็น client เนี่ยเราต้องการจะเข้าถึงข้อมูลบางอย่างเนี่ยเราจะป้องกันการเข้าถึงได้ไง ในเบื้องต้นก่อนนะครับ อย่างกรณี เอ พี ไอ ที่เป็นของพวก Product เนี่ยเราเห็นว่านะครับถ้าเกิดใครได้ลิงก์นะครับ ยู อาร์ แอล นี้เข้าไปหรือจะเป็นลักษณะผ่าน curl ก็ได้นะครับ ทุกคนก็สามารถเข้าถึงตัวข้อมูลนะครับของสินค้าได้หมดเลย เห็นนะดึงได้หมดเลย จะทำยังไงนะครับที่จะเหมือนกับว่าบังคับว่าคนที่จะสามารถเข้าถึงข้อมูลของสินค้าได้เนี่ยจะต้องมีโทเค็นเท่านั้นนะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยก็ไม่ยากเลยครับ เรามาที่ตัว controller นะครับของ Product เราเพียงแค่ต้องใส่นะครับ annotation ในส่วนที่เรียกว่าการทำ authorize นะครับนะ authorize รู้สึกจะเป็น authorization นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ using มัน วันนี้ผมจำชื่อ key ไม่ได้ ขออนุญาตดูเทียบนิดนะครับ key มันจะเป็นลักษณะ authorize อย่างเงี้ยแหละฮะ โอเค แต่ว่าผมจะใส่เป็น authorize ธรรมดาก่อนนะครับ ยังไม่ต้องใส่ role ว่าเป็น role อะไรนะครับ ก็ในเคสเนี้ยพอใส่เสร็จปุ๊บนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ run นะครับเอาเท่าทีอันนี้อีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับผมขออนุญาตใส่ไปก่อนปุ๊บแล้วผมก็จะทำการลบส่วนนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็ using ผมจะทำการ rerun นะครับ การที่เราใส่ตรงนี้เข้าไปที่ตรงบริเวณ controller นะครับ ระดับ controller เลยเนี่ย ก็จะเป็นการบล็อกนะครับทำให้เขาเรียกว่าไม่สามารถเรียกใช้งานได้ละ มันจะขึ้นมาว่า unauthorized นะครับ เนื่องจากว่ามันจะบล็อกทุก เอ พี ไอ ภายใต้ controller ตรงนี้เลย แต่ถ้าเกิดเราอยากจะแบบเฮ้ยบอกว่าไอ้บาง controller เนี่ยยังสามารถดึงได้นะครับ มันก็จะมีท่ามันอยู่นะครับ รู้สึกว่ามันจะเป็นท่าที่เรียกว่าการทำอนุญาตเป็น anonymous เป็นเป็นตัวตัวไปนะครับ เดี๋ยวผมขอดูโพยมันก่อนนะ นี่จะเป็นตัวนี้ เราสามารถที่จะบอกว่าเอออันนี้เนี่ยอนุญาตนะครับ ก็ทำได้ อย่างเช่นกรณีเราบอกว่า get product เนี่ยไม่อนุญาตนะทั้งหมดนะแต่ถ้าเกิด get เป็นลักษณะรายตัวเนี่ยหรือ search เนี่ยจะได้ ตอนนี้ search เนี่ยก็ไม่ได้นะให้ทดสอบให้ดูนะ search ก็โดนบล็อกผมบอกว่าให้ search เนี่ยให้มันได้นะ ผมจะลองหาตัว search ดู แล้วก็เพิ่มตัวนี้เข้าไปนะครับ ผมจะลอง refresh ดูนะครับ อันนี้ลองกด execute ใหม่นะครับ จะเห็นว่า search ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น get ข้างบนเนี่ย เราไม่ได้ทำการเขาเรียกว่าอนุญาตหรือใส่ exception ให้มัน มันก็จะไม่ได้ คราวนี้ทำไงมันได้ล่ะ ก็เราต้องจำลองว่านะครับ เราเป็น client เนี่ย เราต้องส่งโทเค็นมาด้วย คราวนี้ Swagger เนี่ย มันก็จะมีให้เราสามารถทำเขาเรียก input นะระบุตัวโทเค็นที่ใช้ในการส่งเข้าไปได้ด้วย โดยปกติเนี่ย ถ้าเราอยากจะเขาเรียกว่าให้มีการส่งโทเค็นเนี่ย เราก็สามารถแนบไปกับเจ้าตัวพวกนี้ได้อยู่แล้วนะครับ ก็คือผ่าน curl ได้ผ่านตัว section ชื่อว่า header นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะผ่าน Swagger ก่อน ซึ่งเราสามารถทำให้ Swagger เนี่ยมันโชว์ปุ่มพิเศษมาปุ่มหนึ่งและปุ่มนะครับ authorize ได้นะครับ ในกรณีเนี่ยเราจะใช้เทคนิคของการทำ installer นะครับ ที่ตัวต้นแบบผมเนี่ยก็จะมีตัว installer ของ Swagger อยู่ หน้าตาอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้มีการสร้างปุ่มนะครับ ที่เป็นปุ่ม authorize ขึ้นมานะครับผมจะก๊อปไปวางในนี่ก่อนในส่วนของนะครับ installer นะครับแล้วก็ทำการ rerun ใหม่ อันนี้อาจจะต้องแก้เรื่องของตัว namespace นิดนึงนะครับ rerun ใหม่ โอเคนะครับ มาดูกันนะครับ refresh คุณจะเห็นว่ามันจะมีปุ่มที่ชื่อ authorize ปรากฏขึ้นมานะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยพอกดเข้าไปเนี่ยมันจะให้เราทำการระบุนะครับ เจ้าตัวโทเค็นนะครับ ซึ่งเราจะได้โทเค็นจากการล็อกอินนั่นเอง คราวนี้ผมว่าทำการจำลองแล้วกด try it out นะครับ แล้วก็ใส่ password ที่ถูกต้องเข้าไป กด execute ครับ เราจะได้โทเค็นนะครับ อันนี้รู้สึกว่าผมจะใส่ password ผิดหรือเปล่า อ่า username ใส่ผิดนะครับ ต้องใส่ตัวนี้เข้าไป ผมไม่โทเค็นแล้วนะ ผมจะทำการ copy token นะครับ แค่นี้นะฮะ copy แล้วก็ทำการไปที่ตรง authorize นะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไป กด authorize ครับ คราวนี้เนี่ยทุกๆ request นะครับที่ผมยิงไปเนี่ย มันจะมีการแนบตัวโทเค็นไปด้วยนะครับ จากที่เมื่อก่อนนะครับผมไม่ได้นะ คราวนี้จะได้ละ ปึ้ง ข้อมูลได้นะครับ ซึ่งจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้จังหวะที่ผมยิงเนี่ย curl เนี่ย ผมจะมีระบุนะครับ header ไปด้วย ขีด h ตัวใหญ่คือระบุว่า header โดย format มันจะเป็น authorization colon แล้วก็ bearer นะครับ แล้วก็ colon นะครับ แบบนี้ แล้วก็ตามด้วยโทเค็นของเราเอง เอาล่ะ เราจะทำการลองก๊อปแล้วก็พิสูจน์ดูนะครับว่าได้จริงไหม ก็เห็นว่าได้ข้อมูลแล้ว คราวนี้เนี่ยนะครับผมจะบอกอะไรบางอย่างครับ ก็คือว่าตัว jwt อ่ะมันมีข้อดีที่ว่านะครับมันสามารถป้องกันการปลอมแปลงได้พูดง่ายถ้าเกิดใครไม่มีโทเค็นแล้วจะมั่วโทเค็นขึ้นมานะครับ อย่างเช่นผมคุณเห็นตัวเลขหกป่ะ ผมจะลองเปลี่ยนเป็นเลขเจ็ดดู enter ครับ ก็คือมันก็จะไม่ได้ข้อมูลนะครับ เพราะว่ามัน detect ได้ว่าโทเค็นเนี่ยไม่ถูกต้อง แต่เกิดคุณใส่ถูกนะครับ คุณใส่ถูกก็จะได้ทันทีนี่ก็คือความ secure ของมันนะครับ คือทุกคนสามารถดู payload หรือ content ภายในตัวโทเค็นได้หมด แต่ว่ามันไม่สามารถนะครับหรือยากในการที่จะปลอมแปลงโทเค็นหรือสร้างโทเค็นขึ้นมาเองนะครับ ที่เลียนแบบกับอันเดียวกับที่มันถูกต้องมันทำทำได้ยากมากๆนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของ jwt เอาละในคลิปนี้เนี่ยประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ